นี่ครับลมฝนมาแล้วครับ ที่บ้านนาฝนตกแล้วครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ตกครับดูครับ แรงมากครับผม ครับสีเทาไม่ไปสีเทา มาเป็นฝนเลยครับ นะครับ ตาข้าวครับ มาทางนี้ มองไม่เห็นพี่สวรรค์แล้วครับตอนนี้ นี่จะออกครับผม เข้าพันไฟครับผม โอเคแค่นี้ก่อนครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ผมก็จะมาดูด้วงที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ นี่ครับ ซ้ำหมายเก่าครับผม หมายนี้ก็เคยมาซ้ำไปทิ้งแล้วครับผม แต่เมื่อวานมาดักได้ไม่เยอะครับไม่ได้กี่หลังครับเพราะว่าเจอกับลมพายุฝน เลยก็ต้องรีบกลับครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยครับผม หลังแรกผมก็ดักไว้นี่เลยครับสูงเห็นชัดเลยครับผมนี่ หลังแรกไม่ลั่นครับ หลังแรกไม่ลั่นครับนี่ ไปดูหลังสองกันเลยครับ ทางจะเดินยากหน่อยครับลื่นฝนตก นี่ครับ รอยกัดหญ้าครับเมื่อคืนนี้ครับผม ยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ครับ กัดหญ้าริมคลองครับนี่ โอเคครับ ดูฝั่งนี้เลยครับ เป็นยังไง หมายนี้ ครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับผม หลังที่สองก็ไม่ลั่นครับผม ไปต่อครับผม ไม้ล้มละเลนานาเลยครับผม หลังนี้โดนครับ เรียบร้อย ตัวใหญ่ครับผม อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ นี่ครับ อ้วน ครับในขี้มันครับผม ขี้ครับก้อนใหญ่มากเลย โอเคครับ สวยๆ ไปเดี๋ยวดูตรงนี้ฝั่งนี้ครับผม ต้องเดินข้ามตรงนี้ครับน้ำมีหน่อยๆ เดี๋ยวดูหญ้าไป ครับ เดินลุยหญ้าไป ข้ามตรงไหนได้เอ่ย ตรงนี้แล้วกันครับ เอาตรงหญ้าหนาๆหน่อย จะจมไหมเอ่ย เมื่อวานไม่มีน้ำครับ วันนี้มีน้ำแหละ อึ๊บ นี่หลังไหมครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับ น่าจะเป็นหนูเล็กครับผม ดูอีกหลังครับ หลังนี้ลั่นไหมเอ่ย หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ น่าจะเป็นหนูเล็กครับผม ไม่ลั่นครับ นี่อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ลั่นไหม ไม่ลั่น ไม่ลั่นครับผม อีกหลังครับ ดักไว้ อึ๊บมีหรือเปล่า หลังนี้ หลังนี้ผมก็มาดักไว้ตรงนี้ครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย ลั่นไหมเอ่ย หลังสุดท้ายก็ไม่ลั่นครับผม นี่ครับ ไม่ลั่น โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับผม อีกจุดนึงครับนี่โดนครับผม ใหญ่ตุ๊บเลยครับผม ครับ ดักไว้ปากรูครับ แล้วปากรู ผมวางไว้อย่างนี้ครับผม ครับแต่ดิ้นมาอยู่นี่ครับผม ครับสวยๆครับ โอเคครับ ไปดูกันต่อครับ นี่ครับผม ตรงนี้หนึ่งหลังน่าจะโดนครับเอียงครับ โดนครับ นี่ครับโดน เรียบร้อย นี่ครับ วนตุบ ครับผม ไปต่อครับไปต่อครับ ผมดังไว้ทีๆครับผมวางไว้ ตรงนี้หลังนึงครับผม อ้าวหลังนี้ก็โดนครับผม โดนเหมือนกันครับผมหลังนี้ นี่ครับ อ้วนอ้วนทั้งนั้นเลยครับผม ผมวางไว้ทีๆเลยครับเนี่ย หลังนี้ครับผม หลังนี้ไม่ลั่นครับผม ไม่ลั่น หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับผม ไม่ลั่นครับ อ้าวหลังนี้โดนครับผม นอนแทงเก้งเลย นี่ครับ ใสสวยเลยครับผม โอเคครับ ไปต่ออีกครับผม นี่ผมวางไว้ ใกล้กันเลยครับ หลังนี้โดนไหมหลังนี้ไม่โดนครับ ไปต่อเลยครับ หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับผม ครับผม นี่ครับผม หลังนี้ลั่นไหมเอ่ย หลังนี้ไม่ลั่นครับ หลังนี้หลังสุดท้ายครับ จุดนี้หลังสุดท้าย ครับผม ไม่ลั่นครับ